คุณพี่ทาน Collagen Aliz แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ จากที่เราเคยขึ้นกระได แล้วมันรู้สึกแบบปวดเข่า มีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ อาการเหล่านั้นมันก็หายไปค่ะ หลังจากที่เราทานแล้วอะค่ะ ก็ทานมาอยู่ประมาณสามเดือนแล้วอะค่ะ
ก่อนหน้านี้เป็นมานานหรือยังคะ
ก็ร่วมปีแล้วค่ะ คือหายาตัวอื่นทานมาหลายตัวแล้วค่ะ มันก็ไม่หายจนแบบว่าเรามาเจอ Collagen Aliz ตัวนี้ค่ะ ทานแล้วมันรู้สึกดีขึ้น อาการที่มันมีเสียงแบบก๊อบแก๊บตามเข่าตามข้อเรามันก็หายไปค่ะ อาการปวดเมื่อยมันก็ไม่มีแล้วค่ะ
คุณพี่ทานยังไงคะวันละกี่เม็ดคะ
ก็ทานวันละสองเม็ดอะค่ะ ตอนเช้าเม็ดนึง แล้วก็ก่อนนอนเม็ดนึงอะค่ะ
ตอนนี้ได้มีแนะนำให้คนในครอบครัวหรือคนรอบข้างทานบ้างไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็แนะนำให้คนในครอบครัวทานค่ะ คือแล้วก็คุณแม่ที่บ้านค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ